รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดแพร่ ฉบับที่ 9 ประจำเดือนกันยายน พุทธศักราช 2566 เศรษฐกิจการคลังจังหวัดแพร่ เดือนกันยายน ภาพรวมขยายตัว สะท้อนจากเศรษฐกิจด้านการผลิตภาพรวมขยายตัว พิจารณาจากภาคบริการขยายตัวร้อยละ 12.7 เป็นผลมาจากเดือนกันยายน 2566 หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ร่วมกันจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว อาทิ งาน Music and Food Festival in แพร่ 2023 เทศกาลดนตรีและอาหารจังหวัดแพร่ ปี 2566 ณ กาดเมฆฮิมคือ อำเภอเมืองแพร่ โดยภายในงานมีบูธอาหารถิ่นจาก 5 ภาค มากกว่า 80 บูธ งานวัดมหัศจรรย์แพร่เมืองโบราณ เทศกาลงานมงคลไหว้พระธาตุเจดีย์ศรีม่วงกั๊ม แอ่วลานวัฒนธรรมปงท่าข้าม จังหวัดแพร่ ประจำปี 2566 ณ วัดปงท่าข้าม ตำบลบ้านปง อำเภอสูงเม่น พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวมาร่วมกราบไหว้พระธาตุเจดีย์ศรีม่วงกั๊ม ทำให้ธุรกิจการท่องเที่ยวขยายตัวต่อเนื่อง ภาคอุตสาหกรรมขยายตัวร้อยละ 1.8 โดยตั้งแต่ต้นปี 2566 ภาคอุตสาหกรรมมีการขยายตัวมาโดยตลอด จากกำลังการผลิตในภาคอุตสาหกรรมเพิ่มขึ้น ตามความต้องการของผู้บริโภค รวมถึงจำนวนทุนจดทะเบียนของอุตสาหกรรมการผลิตสะสมเพิ่มขึ้น เป็นผลจากเศรษฐกิจจังหวัดแพร่เริ่มมีการขยายตัวต่อเนื่อง ผู้บริโภคมีความต้องการสินค้าประเภทอุตสาหกรรมมากขึ้น ในขณะที่ภาคเกษตรกรรมหดตัวร้อยละ 19.4 เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน ตามการหดตัวของปริมาณผลผลิตข้าวและข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ลดลง จากสภาวะฝนทิ้งช่วงในเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคม ทำให้เกษตรกรบางส่วนรอน้ำฝนในการเพาะปลูก และปล่อยพื้นที่ว่างไม่ทำการเพาะปลูก ประกอบกับฝนตกหนักเกิดภัยธรรมชาติหลายพื้นที่ในจังหวัดแพร่ ทำให้ผลผลิตข้าวและข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ได้รับความเสียหาย เศรษฐกิจด้านการใช้จ่ายภาพรวมหดตัว พิจารณาจากการใช้จ่ายภาครัฐหดตัวร้อยละ 13.9 ตามการลดลงของการเบิกจ่ายรายจ่ายลงทุน หดตัวร้อยละ 32.5 คิดเป็นจำนวนเงิน 162.7 ล้านบาท เนื่องจากในเดือนกรกฎาคมและสิงหาคม 2566 มีการเร่งการเบิกจ่ายก่อนหน้านี้ ส่งผลให้ในเดือนกันยายน 2566 การเบิกจ่ายงบลงทุนหดตัว ในขณะที่การเบิกจ่ายรายจ่ายประจำขยายตัวร้อยละ 8.1 คิดเป็นจำนวนเงิน 220 ล้านบาท การลงทุนภาคเอกชนหดตัวร้อยละ 3.9 ปัจจัยสำคัญมาจากรถยนต์ที่จดทะเบียนในการพาณิชย์ลดลง จากปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจ ส่งผลให้มีการชะลอการตัดสินใจซื้ออย่างต่อเนื่องของภาคธุรกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของธุรกิจขนส่ง ในขณะที่พื้นที่อนุญาตก่อสร้างทั้งหมดเพิ่มขึ้น จากการสร้างที่อยู่อาศัย สิ่งปลูกสร้างเพื่อใช้ในการเกษตร และอุตสาหกรรมโรงงานเป็นปัจจัยสำคัญ ในขณะที่การบริโภคภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ 9.9 จากการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มที่เพิ่มขึ้น ของประเภทกิจการอุตสาหกรรม การผลิตอาหารพร้อมปรุง และอาหารสำเร็จรูปที่เน่าเสียง่าย การผลิตสุรากลั่น และสินค้าประเภทขายส่งขายปลีก การขายรถยนต์นั่งส่วนบุคคล รถกระบะ และรถตู้ ด้านรายได้เกษตรกรหดตัวร้อยละ 5.5 จากดัชนีผลผลิตเกษตรกรรมหดตัวร้อยละ 19.4 จากปริมาณผลผลิตข้าวและข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ลดลง ในขณะที่ดัชนีราคาสินค้าเกษตรกรรมขยายตัวร้อยละ 17.3 เป็นผลมาจากราคาข้าวสูงขึ้นตามกลไกตลาด ด้านการเงิน ปริมาณเงินฝากรวมมีจำนวน 44,561.3 ล้านบาท ขยายตัวร้อยละ 2.5 เป็นผลมาจากธนาคารแห่งประเทศไทยปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น ส่งผลให้เงินฝากของสถาบันการเงินภาครัฐและธนาคารพาณิชย์เพิ่มขึ้น สำหรับปริมาณสินเชื่อรวมมีจำนวน 41,560.4 ล้านบาท ขยายตัวร้อยละ 1.9 เนื่องจากนักลงทุนเริ่มมีการขอสินเชื่อเพื่อใช้ในการลงทุนเพิ่มขึ้น สะท้อนจากปริมาณสินเชื่อของสถาบันการเงินของรัฐและธนาคารพาณิชย์ รวมถึงทุนจดทะเบียนในภาคอุตสาหกรรมที่เพิ่มขึ้น เสถียรภาพเศรษฐกิจจังหวัดแพร่ เงินเฟ้อทั่วไปหดตัวร้อยละ 1.1 ตามการลดลงของราคาอาหารสด ได้แก่ ไข่ไก่ ไก่สด ผักและผลไม้ รวมถึงมาตรการลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานให้กับประชาชนของภาครัฐ มีการปรับลดค่ากระแสไฟฟ้าและตรึงราคาน้ำมันเชื้อเพลิง การจ้างงานในจังหวัดแพร่ทรงตัว คาดว่ามีจำนวนแรงงาน 195,945 คน ด้านการคลัง จังหวัดแพร่มีการเบิกจ่ายเงินงบประมาณจำนวนทั้งสิ้น 382.6 ล้านบาท หดตัวร้อยละ 13.9 เป็นผลมาจากการเบิกจ่ายรายจ่ายลงทุนหดตัว ในขณะที่การเบิกจ่ายรายจ่ายประจำขยายตัว ด้านรายได้ การจัดเก็บรายได้ของหน่วยจัดเก็บในจังหวัดแพร่ สามารถจัดเก็บได้จำนวน 117.4 ล้านบาท เป็นผลมาจากการจัดเก็บรายได้ภาษีธุรกิจเฉพาะ ภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีเครื่องดื่ม และรายได้เบ็ดเตล็ด สำหรับเงินดุลงบประมาณ ขาดดุลจำนวน 265.2 ล้านบาท